สวัสดีจ้าพี่น้อง มึงบักม่วง บักม่วงมันเริ่มเปลี่ยนสีจ้ะแม่ทิพย์สิลองเก็บไปกินมึงก่อนจ้ะ สิมึงว่าแบบว่า มันอันนี้บ่จ้ะ เนี่ยมึงเก็บก่อน อุ๊บ ลูกมะม่วงสิเก็บจักสองหน่วยสามหน่วย เดี๋ยวแม่ทิพย์จ้ะพี่น้อง พุ่นหน่วยข้างบนพุ่นที่โดนไอ้นั่นกินนะจ๊ะ โดนไอ้กระรอกกิน รู้สึกว่าเขาจะเหลืองแล้วข้างในไหมจ๊ะ แม่ทิพย์สิลองเก็บไปกินส้มก่อน เก็บบ่หลายดอกเก็บจักหน่วยสองหน่วยจ้ะสิไปปอกเบิ่งว่า ข้างในเขาเหลืองหรือยัง เลือกก่อนนะจ๊ะ สิเลือกมึงหน่วยเขา หน่วยนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะจ้ะ เก็บเลย เพราะว่าเริ่มเหลืองแล้ว เนี่ย เห็นบ่จ้ะ ช่วงตรงนี้เขาอะจะมึงออกเลยจ้ะว่ามันเริ่มเหลืองแล้ว เอาอีกจักหน่วยหนึ่ง กินผู้เดียวเลยจ้ะกิน อยากมีหมู่กินนำอยู่แต่ว่าบ่มีหมู่จ้ะพี่น้อง ลมจ้ะมื้อนี้ลมแฮง มันก็เก็บบ่ได้หลายดอกจ้ะมันอยู่สูงแหม ม้วนข้างล่างแม่ทิพย์ก็เก็บบางไงบางช่วงที่แม่ทิพย์ไปบ้านเนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์ก็เก็บเอ้า ต้นนี้เป็นต้นไม้นี่หว่า ไก่น้อยแม่จ้ะพี่น้อง มึงฟักออกมาอีกล่ะตรงนี้มีจักโตนี่หนึ่งสอง สามสี่ ไก่มันเป็นไก่แม่ลูกอ่อนอีกล่ะจ้ะมึงแน่พี่น้องล่ะมึงแน่ นะ ฟักออกมาอีกแล้วที่แม่ทิพย์ว่าแม่จ้ะ นี่เป็นแม่ที่สามจ้ะพี่น้องนี่แม่ที่สามแล้วเนี่ย นี่ยังลูกยังน้อยๆอยู่ต้นนั้นลูกแบบว่า ลูกออกปีกแล้ว ต้นนี้เพิ่งน้อยๆเพิ่งจะฟักออกมาแม่จ้ะมึงเนี่ยต้นนี้ลูก8โตจ้ะพี่น้องลูก8โต ไอ้สองโตนั่นแบบว่า พักหลังๆแม่ทิพย์บ่ค่อยได้เกียเงียเขาเพราะว่า เขาเริ่มจะอันนี้แล้วจ้ะเริ่มแบบ แม่เขาก็เริ่มลูกเขาน่ะเริ่มมีปีกแล้วแม่ทิพย์ก็เลยบ่เกียอีกอย่าง เกียหลายก็ หมดแล้วจ้ะหมดแนวสิเกียแล้วนะข้าวก็หมดเป็นถุงแล้วถุงกว่าๆแล้วจ้ะพี่น้อง ข้าวที่เหลือแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เลยเลิกเกีย บัดนี้เพราะว่าอีกอย่างเดียวแม่ทิพย์ก็เดินทางแล้วนะก็ให้เขาหากินเองเอาว่าซั่นว่า ก็เลยบ่เกียเอาเก็บอีกก่อนจ้ะพี่น้อง เว้าไป เก็บอีกก่อนจักหน่วยนี่หน่วยนี่ก็ใสแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่ใสแล้วเนี่ย มาหามึงก่อนจ้ะ หาดูก่อนผมมันอยู่สูงๆพุ่นจ้ะพี่น้องมันอยู่สูงๆไอ้แนวต่อยบักม่วงก็มีได้จ้ะแต่ว่าหังแบบว่า ขี้คร้านผูกไม้แหม แม่ทิพย์ก็เลยบ่ผูก เอาหน่วยนี่ดีกว่านี่เหลืองเลยจ้ะพี่น้องนี่เหลืองแล้วนี่หน่วยนี่ เหลืองเลยเอานี่แหละเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นบ่ เนี่ย ใสแล้วเอาต้นนี้แหละเอาซ้ำนี่ก็พอจ้ะอึ๊บ นี่อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยงามจ้ะหน่วยแบบ น้ำเป็นไอ้ มะม่วงน้ำดอกไม้เนาะ มันหน่วยงามจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เต็มอยู่หม้องนี้จ้ะพุ่น พวงละ2หน่วย3หน่วยจ้ะพี่น้อง เอา3หน่วยบัดที่นี่สิพากันไปกินส้มจ้ะไปจ้ะเบิ่งพี่น้อง เฒ่ามาแล้วกินส้มก็บ่ได้ น้ำลายแตก บัดนี้ไปเก็บบักม่วงมา ว่ามันสิสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันสิสุก มันบ่ทันได้สุกจ้ะ เราบ่ทันได้เหลืองพร้อมเห็นบ่ บ่ทันได้เหลืองพร้อมมัน น้ำลายแตกดู กินก่อนกินได้จะค่ำ มา กัดกินบ่ได้เด้จ้ะ มันเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้มันส้มแห้ง ต้องสับ สับแล้วก็คลุก น้ำเต็มเลยจ้ะ ส้มบักม่วง อุ้ย คักขนาด เคี้ยวก็บ่ได้ ลืดเลย กลืนเลย คันเคี้ยวก็สิเข็ดแข้ว ต้องกลืนเอา มันแซ่บอยู่เด้จ้ะ แต่กี้ก็มักคือกัน มักกินส้ม บัดนี้พอแก่โตมาแล้ว กินบ่ได้จ้ะ เข็ดแข้ว ลดการกินส้มลงไหมจ้ะ อยากกินอยู่เด้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าหังแบบว่า มันส้ม กินบ่ได้ ฮอดบ่เคี้ยว กลืนเลย แฟนกินคำหนึ่ง ซิมคำหนึ่งว่า โอ้ my Buddha ว่าซั่นว่า <laughs> คืออยากกิน อีกอย่างหนึ่งก็เข้าใจว่ามันคือสิ เหลืองแล้วนะจ๊ะ เหลืองเพราะว่ามันเป็นเปียกแบบว่าเปียกมันใสๆนะ มันจะแก่เต็มที่นะ แต่ว่าบ่ทันเหลืองมาปอกเปลือกออกก็อยู่ประมาณนี้จ้ะ ซ้ำนี่พอกินได้จ้ะ กินแบบบ่เคี้ยวเด้อจ้ะพี่น้อง กินแบบลืดเลย กลืนเลย แซ่บอยู่ ส้มเปรี้ยว โอ้ย คักขนาด ส้มบักม่วง กินส้มบักม่วงจ้ะ กินแบบ บ่มีการเคี้ยว กลืน ปั้น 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 ตำเข้าโก เข้าโกเลยจ้ะ ตำเข้าโก กินแน่นะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกลับสิบ่ได้กิน มะม่วงเต็มต้นอยู่ กลับไปพุ้นหากินยากจ้ะ มันมีอยู่จ้ะ แต่มันบ่คือบ้านเฮา มันบ่เปรี้ยว มันบ่อันนี้คือบ้านเฮาเด้อจ้ะ บักม่วงแล้วก็เป็นบักม่วงแล้วกลมๆ บ่แซ่บ มันบ่แซ่บคือบ้านเฮาว่าซั่นเถาะ คำสุดท้ายเนาะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย